สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เราคุยเรื่อง เปลี่ยนความคิด ชีวิตสงบจากพระธรรมฟิลิปปีบทที่4ข้อที่8ถึงข้อที่9
พระธรรมฟีลิปปีบทที่ 4 ข้อ 8-9 ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ในที่สุดนี้ขอจงใคร่ครวญถึงสิ่งที่จริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ทรงคุณ คือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศ สิ่งใดที่ควรแก่การสรรเสริญ ก็ขอจงใคร่ครวญดู จงกระทำทุกสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้และได้รับไว้ ได้ยินและได้เห็นในข้าพเจ้าแล้ว และพระเจ้าแห่งสันติสุขจะทรงสถิต
ในชีวิตที่มีความสับสนวุ่นวายและทำให้ไม่สามารถสงบได้ มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือว่า เราไม่เปลี่ยนความคิด นะฮะเรายังคงปักใจว่า ไอ้อันเนี้ยมันทำให้เราเป็นแบบนี้ นะฮะ ถึงแม้จะมีคนมาพูดให้เราอย่างไงก็ตามแต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนความคิดว่า อันเนี้ยมันมีเหตุทำให้เป็นอย่างเงี้ย นะครับเราก็จะวุ่นวายแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราสามารถเปลี่ยนความคิดได้ นะไม่จมอยู่กับสาเหตุที่ทำให้เกิดความวุ่นวาย แต่เราจะมองหาวิธีการ ทำให้ความวุ่นวายมันสงบสุข นะงั้นบางคนก็ได้ยินคำพูดนี้นะแก้ไขไม่ได้ละ ยอมรับชะตา <laughs> ก็เลยเป็นงั้นนะฮะไม่สงบสุขเพราะว่าพอยอมรับชะตาก็ต้องทนทุกข์ใช่ไหม นะฮะแต่ถ้าคน ยึดมั่นในพระเจ้าเชื่อมั่นในพระเจ้า พระเจ้าแนะนำว่าลองเปลี่ยนความคิดใหม่ไหมและวิธีการเปลี่ยนความคิดคืออะไร นะฮะทบทวนสิ่งที่เป็นจริง สิ่งที่น่านับถือ นะสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารักสิ่งที่น่าชื่นชม นะฮะเปาโลเน้นย้ำเลยว่าสุดท้ายนี้พี่น้องทั้งหลายจงใคร่ครวญสิ่งเหล่านี้ ที่ได้กล่าวไปเนี่ย ทบทวน สิ่งตามบังคับมันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นตัว ล่อลวงเรานะโกหกเรา บอกเรา เราต้องทบทวนที่ความจริงที่แท้จริงคืออะไร นะปัญหามันเกิดขึ้นจากเพราะอะไร นะฮะความจริงมันอยู่ตรงไหนบางครั้งเราไม่เคย ไปค้นหาความจริงมันเลยนะครับและสิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่น่านับถือเราจมปลักกับไอ้ความคิดหลอกลวงนั้นหรือเราจะหา เหตุผลที่ดีกว่านี้ ในการจะมาเปลี่ยนแปลง นะครับหรือเราจะหาสิ่งที่มันทำให้จิตใจเราสงบสุขบริสุทธิ์ได้นะครับ และอะไรบ้างที่เป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจเราชื่นชมยินดีก็มาทบทวนดู มีหลายเรื่องนะที่ทำให้เรามีความ ทบทวนดูเอายกตัวอย่างง่ายๆนะ ตัวอย่างพ่อแม่เนี่ย <coughs> บางทีเจอปัญหามากมายก่ายกอง นะครับ แต่ถ้าแล้วเขาฮึดสู้ถามมาฮึดสู้นึกถึงลูกขึ้นมา ลูกเราน่ารัก นึกถึงอนาคตของลูกขึ้นมาว่าลูกจะเติบโตแบบไหน เขาก็ปัดไอ้ปัญหานั้นทิ้ง และก้าวเดินต่อไป มีลูกเป็นเป้าหมายเป็นฐานกำลังไม่ใช่ป่ะเป็นฐานกำลังของชีวิตในการก้าวเดินในการแก้ไขปัญหา บางคนก็เหมือนกัน นะฮะพอเจอทำงานไปเจอปัญหา นะครับแล้วก็มีมากมายก่ายกองมีความรู้สึกสู้ไม่ไหวแล้วแต่พอเขานึกถึงความตั้งใจว่าเขาอยากจะเป็นอะไรในอนาคต และเขากำลังเดินทางมาแล้ว เขาจะทิ้งปัญหานั้นไม่ทิ้งคือสลัดทิ้งไปแล้วก็เดินหน้าต่อไปสู้ต่อไปเพื่อจะไปถึงปัญหานั้น นั่นแหละคือสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่บริสุทธิ์ที่มันมาจากใจของเรามาจากความรู้สึกของเรามาจากความจริงที่เราเป็นอยู่นะครับปัญหาต่างๆบางครั้งเป็นแค่สิ่งหลอกลวง แต่เห็นไปถามคนที่ประสบความสำเร็จสินะฮะ ปัญหาจริงไหมจริงแต่มันแค่สิ่งหลอกลวงที่ทำให้เรา ไม่ลุกขึ้นต่อสู้และไม่ยอมทำอะไร มันแค่หลอกเราแต่ถ้าคนไหนตามลุกขึ้นต่อสู้ปัญหานั้นก็จะหนีหายไปและเราจะสามารถก้าวไปสู่ความจริงที่เราได้วางไว้ข้างหน้านะครับนั่นคือสิ่งที่มองเห็นไอ้สองเมื่อเราได้ทบทวนสิ่งต่างนี้แล้วนะฮะทำตามความจริง นะฮะ ที่ พระเจ้าให้กับเรา หรือเป้าหมายชีวิตที่พระเจ้าให้กับเราบนพื้นฐานอะไรความดีของพระเจ้า บนพื้นฐาน หลักการของพระเจ้าตรงนี้บอกว่าและพวกท่านจงปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านเรียนรู้รับไว้ได้ยินและได้เห็นในข้าพเจ้าและพระเจ้าผู้ทรงประทานสันติสุขจะสถิตกับพวกท่าน ในการก้าวเดินไปข้างหน้าเนี่ย และทำให้เราไม่ถูกหลอกลวงโดยปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นคือยึดมั่นในพระเจ้า บนหลักคำสอนที่ได้มาจากพระคำของพระเจ้าบนตัวอย่างของคนที่ติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า นะฮะแล้วเรามีความมั่นใจนี้เดินแบบนี้จะทำให้เรามีสันติสุขมีความสงบสุขในการก้าวเดินเพื่อจะเผชิญปัญหาและต่อสู้และเอาชนะ นั้นขอย้ำอีกครั้งนะปัญหาทุกปัญหา นะฮะ ไม่ใช่ของจริง เป็นแต่เพียงภาพล่อลวงให้เราไม่มีกำลังใจไม่อยากต่อสู้ และทำให้เราไม่สามารถไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ได้นะครับแต่ให้เรายึดมั่นในพระคริสต์เดินไปกับพระคริสต์บนพื้นฐานหลักการพระเจ้าปัญหาที่เป็นการหลอกลวงอุปสรรคที่เป็นตัวปลอมมันจะถูกทำลายไปและเราจะก้าวไปสู่ความจริงของชีวิตที่พระเจ้าวางให้นั่นคือความสำเร็จที่ก้าวไปสู่น้ำพระทัยของพระองค์เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันพระบิดาพระเจ้าเราสรรเสริญขอบคุณในความรักของพระองค์ให้ข้าพหลายเรื่องจากการมั่นคงในพระคริสต์มีชีวิตบนฐานแห่งคำสอนของพระองค์เพื่อปัญหาที่เกิดขึ้นจะไม่สามารถกล้ำกลายทำให้ข้าพหลายไม่สามารถทำสิ่งใดได้จึงขอบคุณในความรักของพระองค์ที่องค์พระเจ้าอวยพรให้หลายรู้จักเปลี่ยนความคิดเพื่อชีวิตจะมีความสงบ และความคิดนั้นบนพื้นฐานแห่งพระคริสต์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ วันนี้คุณจะปรับเปลี่ยนความคิดให้ตรงกับความจริงของพระเจ้าได้อย่างไร
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ สิ่งที่เราคิด จะกำหนดชีวิตของเรา
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ